สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ มาเก็บชะอมกันนะคะ ในเช้า เช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์นะคะ ชะอมยอดสวยๆเลยค่ะ พี่พิมพ์ก็มามาตัดนะคะ ยัน ตรงนั้นเป็นถนน กล้วยปีสุดแล้วก็ยังไม่สามารถที่ไปตัดได้มันสูงนะคะ นี่ค่ะชะอม ชะอมที่พี่พิมพ์มา แต่งกิ่งเขาไว้นะคะ ทุกท่านแต่งกิ่งเขาไว้เนี่ยเขาจะออกออกยอดตาม แทงยอดออกมาตามกิ่งนะคะ อวบๆเลยค่ะ ยอดอวบๆเลยค่ะ ยอดอวบๆเลยนะคะ ยอดอวบๆเลยนะคะ ยอดชะอมนะคะ หลังจากได้ฝนไปนะคะ อันนู้นอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนั้นก็อีกต้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปเก็บค่ะ น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวก็แบ่งปันไปค่ะ แบ่งปัน เก็บไปก่อนมันมันอ่อนๆนะคะ เดี๋ยว คงจะได้ตำพริกกะปินะคะนี่ค่ะยอด ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆอวบๆปลอดสารพิษค่ะ จะมองเห็นหลังคาบ้านนะ นี่มะกอสุกแล้วค่ะ กอก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้อง เอาลงให้หมดเลยค่ะ สอยลงให้หมดนะคะ เช้า เช้าวันที่วันครอบครัวนะคะ วันที่สิบสี่นะคะ วันครอบครัว ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับครอบครัวนะคะ พี่พิมพ์อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวค่ะ ก็มีความสุขกับน้องหมาน้องแมวไปนะคะ แล้วก็ออกมาเก็บชะอมค่ะ ออกมาเก็บชะอม เก็บชะอม แต่งกิ่งไปค่ะนี่ เดี๋ยวตำน้ำพริก เราปลูกเองก็ปลอดสารพิษนะคะทุกท่าน นี่ค่ะยอด ยอดอวบๆหลังได้ได้ฝนนะคะ หลังได้ฝน ก็ยังพอได้กินนะ เดี๋ยวน่าจะแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วย จะมีแบ่งปันให้คนอื่นได้บ้าง ดูดูเขาเลยล็อกลงไปนะ เราก็คงไปเก็บไม่ได้ เขาจะเป็นง่ายมากเลยค่ะ ชะอมกิ่งชะอมนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ ลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน